สวัสดีค่ะ มาพบมาพ้อกันอีกแล้วจ้า กับช่องเมษาพาม่วน พี่น้องคะ มื้อนี้เปิดร้านนะคะ บ่ได้มีหยังหลายเลยค่ะ เปิดร้านแล้วค่ะ จัดร้านเรียบร้อย ฝนตกแฮงค่ะ พี่น้องจ๋า พังงาฝนตกแฮงเลยค่ะ มื้อนี้นะคะ ตอนนี้ก็ตกรินปอยๆ พี่น้อง ก็เลยว่านั่งคุยกับพี่น้อง ถ่ายยูทูบให้พี่น้องเบิ่งก่อนว่าบรรยากาศอยู่ร้านตอนนี้ มื้อนี้สิเป็นจั่งใด เป็นตาได้นอนขายหรือสิเป็นได้นั่งขายยืนขายพี่น้อง นี่ค่ะ บรรยากาศของร้านนะคะ เพิ่นให้ขายหน้าบ้านนะคะ โต๊ะสิมีโต๊ะนั่ง มื้อนี้บ่ขนของออกมาจ้ะพี่น้อง ฝนมันตกค่ะ อันนี้ก็ตกคือกันจ้ะ นะคะ สิอยู่สุดซอยเลยเด้อพี่น้อง นี่เบิ่งดอกไม้ข้อย งามบ่จ้า บรรยากาศฝนตกๆ พี่น้อง นี่ล่ะ เป็นตาได้นอนขายหรือเป็นตาได้นั่งขายจ้ามื้อนี้ <laughs> ไกลก็พอไกล นี่ประมาณนี้เนาะพี่น้อง เบิ่ง พวกเจ้าเบิ่ง มืดฟ้ามัวดินมา ของหนูจากถนนใหญ่มาก็ประมาณนี้ล่ะพี่น้อง เลี้ยวเข้ามานะคะ ร้านจะอยู่ตรงข้ามพิพัฒน์การพิมพ์เนาะค่ะเนาะ เตรียมของเรียบร้อยแล้วค่ะ จัดแจงของเรียบร้อยนะคะ อันนี้เอาปิดไว้เนาะ ฝนมันสาดนะพี่น้อง นี่ล่ะค่ะ มีโต๊ะนั่ง อันนั้นหมอนเอาไว้ถ้านอนพี่น้องเอ้ย โหดบ่ นี่ล่ะค่ะ ป้ายก็เขียนเองบ่แล้วจักเทื่อ นี่ก็เตรียมของค่ะ จัดแจงของใส่ตู้ใส่หยังเนาะค่ะเนาะ แล้วก็มีของสดก็สิอยู่ในถังน้ำแข็งพู้นล่ะจ้า การจัดร้านก็จะประมาณนี้พี่น้อง อยู่ในซอยเนาะค่ะ บ่ได้มีหยังมากมาย มื้อนี้แคบหมูก็เบิด เห็นแต่อันเสือกฟางล่ะค่ะ ฝนตกจ้ะ อันนี้ก็จะเป็นทางพี้เนาะ หม่องตลาดนัด อันนี้ก็จะมีปลาร้าขายพร้อมเด้อพี่น้องเด้อ ใครสนใจก็ทักสอบถามเข้ามาได้เลยจ้า ทักมาเฟซบุ๊กก็ได้เด้อพี่น้องเด้อ นี่ล่ะค่ะ ร้านน้อยๆ งบน้อยๆ เนาะทุกคนเนาะ ผู้ใดผ่านไปผ่านมาอยากมาอุดหนุน อยากแวะมากิน ก็อยากแวะมาลองก็แวะเข้ามาได้เด้อพี่น้องเด้อ ก็มีหม่องนั่งให้พร้อมนะคะทุกคน ก็จะประมาณนี้นะคะ มีอันนั้นหน้าบ้านเพิ่นเนาะค่ะ เจ้าของบ้านเพิ่นให้ขาย ฝนตก บรรยากาศฝนตกพี่น้องเอ้ย เป็นจั่งใดล่ะ เป็นจั่งใดค่ะ บรรยากาศมื้อนี้ก็เป็นแบบนี้เลยค่ะพี่น้อง จั่งใดก็เอาใจซอยหนูแหน่เด้อค่ะ ว่าสินอนขายหรือว่าสิแบบนั่งขายค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากอย่าข้ามโฆษณาให้เมย์แหน่เด้อจ้าพี่น้อง เดี๋ยวเวลาลูกค้าเพิ่นมีออเดอร์ลูกค้ามา เดี๋ยวเมย์จะอัดวิดีโอแล้วก็มาลงใหม่ ลงให้เบิ่งเรื่อยๆ เนาะค่ะเนาะ ฝากเป็นกำลังแรงใจให้เมย์แหน่เด้อจ้า ขอบคุณหลายๆ ค่ะ สำหรับคลิปนี้ไปก่อนเด้อจ้า บ๊ายบาย